ปิดท้ายเบรกแรกนี้ด้วยเรื่องที่กำลังป่วนกันทั้งประเทศ
วัคซีนเหรอ
ใช่
ตกลงยังไงเนี่ยหลายคนก็มาถามแล้วจะเป็นไงเนี่ย
เอาอย่างนี้
อืม
เวลาพูดถึงซิโนแวค
ค่ะ
สังคมไทยจำนวนไม่น้อย มีความไม่ค่อยเชื่อมั่นเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน
อันนี้เป็นพื้นฐานแรก
เมื่อพูดถึงวัคซีนซิโนแวคเนี่ยคนไทยจำนวนไม่น้อย มีความเคลือบแคลงในประสิทธิภาพประสิทธิผลของมันเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนี่ก็คือปัญหาพื้นฐาน
แล้วก็ไม่อยากฉีดกันเยอะอ่ะพูดง่ายๆนะคะเป็นทุนเดิมอยู่ละ
ถูก แต่คราวนี้เมื่อวานมันมีเอกสารหลุดมาหนึ่งชิ้น
ค่ะ
เอกสารชิ้นนี้ประทับตราด่วนที่สุด
ค่ะ อืม
ที่สธหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าจุดห้าทับวแปดเก้าหกสองลงวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เรื่อง
เรื่อง
แจ้งเตือนเฝ้าระวังการเก็บรักษาวัคซีนโคโรนาแวคเลขทะเบียนที่ หนึ่ง ซี สามทับหกสี่ เอ็น บี ซี อืม
เรียน
เรียนนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดและผู้อำนวยการโรงพยาบาลอืม
สิ่งที่ส่งมาด้วย
แบบแจ้งเตือนภัยเร่งด่วนปัญหาคุณภาพผลิตภัณฑ์ยา
เอฟ ดี สาม แล้วก็ขีดเจ็ดสิบห้า
ขีดเจ็ดสิบห้า
หนังสือฉบับนี้ออกจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุข
อย.อย.
ย่อเรื่องก็แล้วกันย่อเรื่องก็แล้วกันนะฮะคุณหมอสุรโชคต่างวิวัฒน์รองเลขาธิการอย.ปฏิบัติราชการแทนเลขาธิการอย.ทำหนังสือด่วนที่สุดแจ้งสสจแต่ละจังหวัดผอ.แต่ละโรงพยาบาลดังนี้ครับ
อ่ะสรุปว่า ค่ะ
อย.ได้รับรายงานวัคซีนโคโรนาแวคก็คือก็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 ซิโนแวคนี่แหละ
ซิโนแวคที่ฉีดกันนี่แหละ
ได้รับรายงานวัคซีนซิโนแวครุ่นการผลิต
รุ่นการผลิตนะคะ ซี สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด เก้า เลขทะเบียนที่ หนึ่ง ซี สามทับหกสี่ เอ็น บี ซี รุ่นการผลิตก็คือนี่แหละค่ะ ซี สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด เก้า วันที่ผลิตนะคะวันที่ สิบ เดือน ห้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด วันที่หมดอายุวันที่ เก้า เดือน สิบเอ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็มีการอธิบายรายละเอียดว่ามีลักษณะสารละลายของวัคซีนมีการรวมตัวเป็นเจลใสติดบริเวณด้านในของขวดวัคซีนและเจลดังกล่าวไม่หายไปหลังการเขย่าซึ่งจากการรายงานพบเพียงในแหล่งฉีดวัคซีนบางแห่งเท่านั้น
โอเค โอเค
อืม
อย.อย.บอกในหนังสือฉบับดังว่า บอกว่าปัญหาดังกล่าวอาจเกิดจากกระบวนการเก็บรักษาและการขนส่งที่ไม่ควบคุมอุณหภูมิให้เป็นไปตามที่ได้รับอนุมัติในทะเบียนตำรับยาก็คือ
ตำรับยา
สองถึงแปด องศาเซลเซียสก็แล้วแต่ก็ว่ากันไป
ค่ะก็เลยทำให้วัคซีนเปลี่ยนไป
สรุปก็คือสรุปก็คือ
อืม
อย.แจ้งสสจแจ้งผอ.ทั่วประเทศเลยแจ้งให้ทราบว่ามันมีซิโนแวคบางล็อตการผลิตที่มันมีปัญหา
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ถ้าเก็บรักษาความเย็นอุณหภูมิอะไรต่างๆเนี่ยแล้วมันจะเจอเป็นเจลแบบนี้ก็ให้หยุดไม่ให้ใช้ไม่ให้ฉีดนะ ถ้าเขย่าแล้วมันยังไม่เป็นใสๆก็ไม่ให้ฉีดถ้ายังเป็นเจลอยู่
ก็ก็ ก็ก็ก็ให้ส่งคืนส่วนกลางซะอะไรประมาณนั้น
ส่งคืนใช่ไม่ให้ไม่ให้นำไปฉีดอะพูดง่ายๆเป็นการเตือนอืม
อะไรประมาณนั้น ในบัดดลนะ ในบัดดลนะมันก็เจียวจ้าวเลย
ค่ะ
เริ่มจาก อาจารย์พรสัน
อาจารย์พรสารเลี้ยงบุญเลิศชัยนะคะ เป็นนักวิชาการทางด้านกฎหมายรัฐธรรมนูญและกฎหมายมหาชนคณะนิติศาสตร์นะคะ จุฬาลงกรณ์ค่ะ
ครับ
อืม
อาจารย์พรสันอาจารย์พรสันได้โพสต์ใน Facebook ของอาจารย์พรสันว่า หลังจากที่เอกสารหลุดของอย.ปรากฏต่อสาธารณะ
ค่ะ
อาจารย์พรสันก็หยิบเอาเลขล็อตซิโนแวคที่อย.บอกว่ามันมีปัญหา
ก็ไปดูของตัวเองไงว่าล็อตไหน
มาเทียบกับ ใบฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งกระมัง
ใช่ เพราะว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยเขาจะบอกไงว่าได้วัคซีนล็อตอะไร ปรากฏว่าใช้คำนี้เลย พอดีเป๊ะเลยครับ
พอดีเป๊ะเลยครับ
<laughs> อาจารย์ก็โพสต์ข้อความแบบนี้ด้วยนะ พอดีเป๊ะเลยครับ ตรวจ lot number ที่ผมไปรับการฉีดวัคซีนเป๊ะทั้งตัวเลขและตัวอักษร ทำไมซื้อหวยไม่ถูกแบบนี้บ้าง
แสดงว่าไอ้ล็อต ล็อตที่บอกว่ามันมีปัญหาแล้วต้องตีกลับส่งคืนส่วนกลาง
ค่ะ อืม
มันเป็นล็อตเดียวกันกับที่
อาจารย์พรสันได้ฉีดเข้าไปเรียบร้อยแล้ว
ฉีดให้กับอาจารย์พรสันอาจารย์พรสันก็สะดุ้งสิ
ฉีดไปตั้งแต่ สิบเก้า มิถุนาด้วยนะ เข็มที่สองของอาจารย์ อืม
อ๋อนี่เป็นเข็มที่สองด้วย
เข็มที่สองของอาจารย์ สิบเก้า มิถุนาล็อตเนี่ย ซี สองศูนย์สองหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดเก้า เนี่ย อืม
นอกจากอาจารย์พรสันเลี้ยงบุญเลิศชัยจากนิติจุฬาแล้วนะครับ ก็ ก็ก็คนในแวดวงบันเทิงก็สะดุ้งกันเป็นแถวอย่างเช่น จอยจอยส์ทีเค
อ๋อนักร้องนักร้อง
นักร้องนักร้อง นักร้องจอยส์ทีเคก็ได้โพสต์ใน
ค่ะ
ไอ จี ของเธอ
ค่ะ
โพสต์ว่า
อ่ะไปดูเลยนะคะ
โพสต์ว่า
บอกเลยนะคะ
โพสต์ว่า
ไม่รู้จะเรียกว่าโชคดีที่ยังไม่ตายหรือซวย เมื่อฉันได้ฉีดวัคซีนล็อตที่มีปัญหาข่าวจริงหรือปลอมแยกไม่ออกอ่ะ อืม แยกไม่ออกอ่ะ
ครับ
เธอโพสต์สั้นๆแบบนี้เพราะเธอก็ได้ล็อตนี้เหมือนกัน
ครับ
เธอไปตรวจแล้วเหมือนกัน
ครับ ครับ ถัดไปก็คือก็คือ บุ๊กกี้พิมพลอย
ใช่ค่ะ นี่ก็เป็นดารานักแสดงอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะคะ ก็นี่เลยค่ะ โพสต์อย่างยาวเลย จะพูดว่ายังไงอ่ะ อึ้ง งง เป็นความผิดพลาดที่ประชาชนต้องก้มหน้ารับสภาพไป เป็นความปุ๊บปั๊บรับความซวย ล็อตที่มีปัญหาคือล็อตที่เราฉีดแล้วแพ้อย่างหนักนี่นะคะ จนต้องมีการแอดมิด และอยากจะถามว่าใครจะรับผิดชอบคะ นี่คือคำถามจากเธอนะคะ และป่านนี้ก็ยังไม่ได้รับการเคลมค่าแพ้วัคซีนด้วย
อ่ะ โอเค โอเคประเด็นไอ้เรื่องค่าเคลมมันเป็นประเด็นรองน้อง
อืม
ประเด็นใหญ่ก็คือคุณภาพ
คุณภาพนั่นแหละ และทำให้แพ้ทำให้เกิดอะไรหรือเปล่า
ผลข้างเคียง แต่คราวนี้เรื่องที่เกิดขึ้นตามหนังสือของอย.
ค่ะ
ก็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 อยากอยากให้แยกเป็นสองประเด็น
ค่ะ
ซิโนแวคผมยังเชื่อว่าด้วยตัวมันเองไม่มีปัญหา
ค่ะ ตัววัคซีน
ประเด็นที่สองแต่ไอ้ล็อตที่นำไปฉีดในบางจุด พบว่ามีปัญหา
ค่ะ
ต้องสืบค้นให้ชัด
เกิดจากอะไร
มันเป็นปัญหาที่เกิดจากอะไรเกิดจากการขนส่งเกิดจากการเก็บรักษา
อุณหภูมิไม่ได้ตามกำหนดหรือเปล่าอืม
หรืออะไรก็แล้วแต่ มันเปลี่ยนสภาพ
ค่ะ
หรือไม่
ใช่ค่ะ ตั้งเป็นคำถามไว้
แต่ในที่สุดนะหรือมีปัญหาจากโรงงานเลย
ค่ะ มันก็ต้องไปหาสืบค้นให้ได้ตั้งแต่แรกนะคะ
นะครับนะครับ แต่อย.พยายามจะยืนยันในหนังสือที่สังคมได้อ่านกันทุกคนแล้วล่ะ
ค่ะ
พยายามจะยืนยันว่ามันเกิดจากการขนส่งการเก็บรักษาในเรื่องของการเรื่องในเรื่องของอุณหภูมิ
ใช่ค่ะ
คนในแวดวงนักข่าวก็เยอะนะ
คือไปฉีดแล้ว แล้วก็เจอสภาวะแบบนี้ แล้วก็ตรวจเป๊ะเหมือนกันค่ะ ล็อตเดียวกันเป๊ะเหมือนกันค่ะ
ปรากฏว่าปรากฏว่ามีมีนักข่าวมีผู้ประกาศข่าวหลายต่อหลายคนทีเดียว
ค่ะ
พร้อมใจกันเอา ใบประวัติการรับวัคซีนของตัวเองโพสต์ขึ้น
อืม
Facebook โพสต์ขึ้น ไอ จี โพสต์ขึ้น Twitter
ค่ะ แล้วชี้เป้า
ชี้เลย
lot number
ถูกหวยแล้วจ้าถูกหวยแล้วจ้า
เออ
ไปรับวัคซีนซิโนแวคล็อตเดียวกันกับที่อย.บอกว่ามันมีปัญหา
ค่ะ เลขเดียวกันเป๊ะๆทุกตัวเลย
มันมีปัญหา เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เป๊ะๆเลย ลงท้าย ศูนย์เจ็ดเก้า
C สองศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดเก้า
ศูนย์เจ็ดเก้า อืม
เมื่อวานคุณหมอสุรโชคต่างวิวัฒน์ คุณหมอสุภกิจ ศรีลักษณ์คุณหมอสุภโชคนี่ก็คือรองเลขาธิการอย.
ค่ะ
ส่วนคุณหมอสุภโชคศรีลักษณ์นั้นก็เป็นอธิบดีกรมวิชาการแพทย์
ใช่แล้ว
ทั้งสองหมอก็พยายามจะออกมาปลอบสังคมพยายามจะปลอบสังคม
อธิบายอืม
ปัญหาทั้งหลายทั้งปวงมันไม่ได้เกิดจากตัววัคซีนมันเกิดจากการเก็บรักษา
ความเย็น
มันเกี่ยวพันกับเรื่องของอุณหภูมิ
ใช่ค่ะ
อย่างเช่นถ้าคุณ
เอาน้ำแข็งไปโปะแล้วมันเย็นเกิน
เอาวัคซีนไปดองน้ำแข็งมีปัญหาแน่ๆเพราะน้ำแข็งอุณหภูมิมันติดลบ
อืม ใช่อุณหภูมิมันเกิน ใช่
แต่การเก็บรักษาคุณต้องเก็บรักษาที่ สองถึงแปด องศา
เขากำหนดไว้
ถ้าคุณไปดองน้ำแข็งน้ำแข็งมันติดลบไอ้ตัววัคซีนจะติดลบตามไปด้วยดังนั้นมันเปลี่ยนสภาพ
กลายเป็นเจลเปลี่ยนสภาพจากน้ำใสๆกลายเป็นเจล อืม
ดังนี้เป็นต้นก็พยายามที่จะปลอบประโลมนะสาเหตุมันเกิดจากการเก็บรักษา มันไม่ใช่ปัญหาของตัววัคซีนขณะเดียวกันคุณหมอสุภโชคบอกว่าทันทีที่เกิดเรื่องก็ได้ชักตัวอย่างของล็อตที่มีปัญหาเข้าแลบไปตรวจสอบคุณภาพ
เรียกเก็บ ค่ะ ค่ะ
คุณหมอสุภโชคยืนยันว่าไม่มีปัญหา
หมายถึงวัคซีนนะ ไม่มีปัญหา อืม
น่าจะเป็นปัญหาเรื่องของการเก็บรักษา ไม่ทราบสิครับว่าการออกมาให้ข่าวหนึ่งครั้งแค่นั้นมันสยบสถานการณ์ตื่นตระหนกของผู้คนได้จริงหรือเปล่า
ในโซเชียลก็ยังมีอยู่นะ แรงกระเพื่อม
เอากันอย่างนี้มันต้องเริ่มจากอย่างนี้ก่อน
ค่ะ
ผมเคยพูดหลายครั้งนะ สังคมไหนก็แล้วแต่ ถ้าผู้นำสังคมพูดอะไร
แล้วคนไม่เชื่อ
แล้วคนมีคำถามแล้วคนตั้งคำถามสวนขึ้นไป
อืม
ทุกอย่างมันจะยากไปหมดเลย
อธิบายยากต่อให้พูดเรื่องจริงแค่ไหนอะ
ทุกอย่างมันจะยุ่งไปหมดเลย
ค่ะ